ทาคุมิ มินามิโนะนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเขารู้สึกโกรธ และก็รู้สึกผิดหวังมากในการที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะฝึกซ้อมกับทีมเป็นอย่างดี และการทำงานอย่างหนักสม่ำเสมอ และทุกๆครั้งที่เขาเองได้ลงโอกาสลงในสนามนะครับเขาเองก็โชว์ผลงานได้ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครจดจำหรือพูดถึง หรือได้มองตัวเขาเป็นพิเศษ นะครับ ตัวเขาเองนะครับก็บอกว่าเขาต้องฝึกแยก หลังจากฝึกทีมแล้วเขาต้องฝึกแยกเพื่อรักษาร่างกายและเพื่อสภาพความฟิตตลอดเวลา ที่ทุกๆครั้งเมื่อเอลบอสเรียกลงสนาม เขาจะพร้อมและลงเล่นในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลที่ทำผลงานที่ดีที่สุดของเขา เขาเลยบอกว่า จริงๆแล้วเขาโกรธมาก เขาผิดหวัง มินามิโนะผิดหวังมินามิโนะโกรธนะครับโกรธในที่นี้คือโกรธในสิ่งที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่น โกรธในที่นี้คือโกรธในสิ่งที่พยายามเต็มที่แล้วทำไมถึงไม่มีโอกาส ผิดหวังในที่นี้ก็คือมินามิโนะผิดหวังที่ ทุกๆครั้งที่ผลงานของเขาโชว์ออกมาดูอย่างบอลถ้วยนะครับทาคุมิมินามิโนะเนี่ยเมื่อมีโอกาสลงไปนะครับเขามักจะโชว์ผลงานได้สุดเหวี่ยงไปเลยนะครับ เขาทำหน้าที่ของมันได้ดีจริงๆนะครับ เป็นดาวซันโวเลยนะครับยิงเยอะแยะมากมาย แล้วก็ ไม่ได้งอแงด้วยนะครับไม่ได้งอแงสามารถเล่นได้เต็มที่นะครับเล่นกับเพื่อนได้ดีมากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะเป็นนักเตะ ที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่เขาก็รู้ นะครับว่าที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะมันมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูง อยู่ในทีม บางครั้งเนี่ยผลการแข่งขันที่มันออกมาเนี่ย เขาก็เข้าใจนะครับเขาก็พอใจแต่บางครั้งมันก็ผิดหวัง ที่เหมือนจะ มีส่วนร่วมแต่บางครั้งมันก็เหมือนไม่มีส่วนร่วม นะดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาจริงๆแล้วทาคุมิมินามิโนะพูดมาในกรณีแบบนี้เนี่ย ก็ไม่แปลกหรอกครับนะก็แกนั่งมานานแล้วนะเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีลงสนามโชว์ผลงานได้อย่างดีนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับจะเห็นว่าการทดแทนในส่วนของตำแหน่งของเขานะครับเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับเขาทำหน้าที่ได้ดี นั่นอีกแหละครับคือนักเตะต่อให้ซ้อมดีแค่ไหนนะครับ ถ้ามันไม่ได้ลงเล่นอ่ะอย่างสม่ำเสมอด้วยนะความมั่นใจมันไม่มีนะครับทาคุมิมินามิโนะแกก็บอกว่าแกก็แบบ คุยกับเอลบอสนะครับนะว่า เจอร์เกนคล็อปเนี่ยขอลงเล่นหน่อยได้ไหมอย่างสม่ำเสมอนะครับ นะก็ เป็นเรื่องยากนะครับเจอร์เกนคล็อปก็คงจะตอบไปว่าเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าแผงกองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับมาเน่ โจต้าซาร่าดีอาร์ต บ๊อบบี้เฟอร์มิโนโอ้โหแล้วตอนนี้มีดาวินนูนเยสมาอีกคนหนึ่งเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยครับว่ามินามิโนะจะไปอยู่ตรงไหนนอกจากมาเล่นหน้าต่ำอะไรเงี้ยหรือเอาไว้เปลี่ยนทางปีกซ้าย นะครับแต่ว่าปีกซ้ายมันน่าจะทับไหมของดีอาร์สลงไปแล้วมินามิโนะอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นแผงกองหน้าที่ดีอยู่นะครับนะดีอาร์สลงมินามิโนะสับเปลี่ยนอะไรเงี้ยถ้ามินามิโนะอยู่ที่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มินามิโนะน่าจะย้ายออกหรือถูกขาย นะหลายๆทีมสนใจหลายๆทีมต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโมนาโคเองก็ดี ลีดก็ดีหรือแอสตันวิลล่าก็ดีนะครับมีข่าวไปหลายๆทีมนะครับก็ต้อง รอดูนะครับว่ามินามิโนะเนี่ย ตกลงแล้วซัมเมอร์นี้จะจบอย่างไรนะครับ แต่ถ้าอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วจะได้รับโอกาสหรือไม่อันนี้เป็นความในใจที่แกให้สัมภาษณ์นะครับนะแม่เห็นใจแกเหลือเกินนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ